สนับโดยขนมปังฟาร์มเฮาโฮวีดแม่ขอโทษนะหวาน แม่หมดเป็นไงบ้างลูกนี่แม่เพิ่งรู้นะว่าเขาติดเล้าอ่ะคิมก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะแม่เขาน่าจะปลอดภัยแล้วนะคะโพยาบาลคะเออแม่คนที่เป็นดาราค่ะอยู่ห้องไหนคะแม่คนที่เป็นดาราค่ะหมอนหลอนหลอนอแม่สวัสดีค่ะมึงที่บวานนะเขาไปหาแม่แล้ว เราแม่เป็นไงบ้างอะแม่ปลอดภัยแล้วแหละน่าจะเป็นเหตุจากแอลกอฮอลิกอะแอลกอฮอลิกแกวบเบ้าไม่้องค่ะแม่คะแม่เขาเป็นแอลกอฮอลิกนานหรือยังนะคะเออเือแม่ก็เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันนะจ๊ะอ๋อแม่ก็ไม่รู้หรอคะอ๋อโอเคอออมาตอนนี้วะวุ่นวายโว้ยอีลิฮัลโหล เสียงดังมากเลยฮะเออเจอแล้วแม่เป็นแอลกอฮอลิดขอโทษนะคะโรงพยาบาลห้ามใช้เสียงค่ะค่ะเขาบอกว่าโรงพยาบาลห้ามเสียงดังอีดอกแค่นี้นะขออนุค่แกใจเย็นเออนั่งนุ่นก็ได้ค่ะ พี่ตูนรออยู่ข้างหน้าเลยค่ะคิมเป็นไงบ้างอะแม่วันโอเคยังแม่ปลอดภัยแล้วค่ะพี่ตูนเออพี่ตูนที่กองหนังเขายอมเลื่อนวันออดิชั่นให้หวันไหมคะจะซีได้ไปละแต่อย่าเพิ่งบอกวันนะแค่เรื่องแม่อวันก็น่าจะหนักละ เดี๋ยวอาการมันจะกำเริบอาการอะไรนะคะหวานเป็นซึมเศร้ามึงกินน้ำหวานๆให้ชื่นใจก่อนไหมหรือว่า มึงอยากกินของคาวเมนคอสแอปเปอร์ไทเซอร์แต่ว่ากูลุกไปทำให้ไม่ได้นะเพราะว่าเนี่ยไม่ใช่ร้านกูอ่ามึงมึงต้องสู้ๆนะเว้ยทำไมคนเป็นซึมเศร้าเยอะจังวะหมอนโอ้ยหมอนทาไมพูดอะไรไม่คิดเลยวะ นี่รูว่าแล้วมึงไม่ต้องกังวลน,นะอีนี้มันก็เคยเป็นอะไรแบบนี้นะมันเคยเป็นออภาวะซึมเศร้าหลังคลอดมันก็ผ่านมาได้นะมึงถ้ามึงเป็นอะไรอะ่ะมึงปรึกษาพวกกูได้นะบอกพวกกูได้ถูกเรื่องเลย พวกกูอยู่ข้างๆมึงนะดึงดราม่าอะไรเนี่ยกูไม่ชอบกูดูหน้าสงสารขนาดนั้นเลยเหรอถ้าสงสารกูมากก็<ม>ไปซื้อของกินให้หน่อยแล้วกันได้ดีได้ดมีมึงจะกินอะไรมึงว่ามาเลยอยากกินมนมสดมเดี๋ยวมนมาเดี๋ยวนี้เลยมึง แป๊บนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเลือกหมดอเนี่ยมนี่เลยได้เดี๋ยวมนวม,มา ไม่ต้องมองหวานแบบนั้นวันไม่ได้ออนแอรอยู่กับคิมหวันไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้นะเพราะคิมก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันวันเคยอยากเก่งนะวันอยากพิสูจน์ตัวเองว่าหวานทำได้คิมจะได้โกงใจในตัวหวาน ตอนนี้วันก็ไม่รู้จะต้องทำไปทำไมแล้วไอ้เมื่อชีวิตวันมันไม่มีคิมปาคิมก็ไม่ต้องมาสงสารวันไม่ต้องกลัดมา เขารู้ว่าหวานเป็นซึมเศร้าถ้าคิงทำแบบนั้นนะหวันจะยิงส่งให้ตัวเองเข้าไปค่ะคุณมาวิน ไม่ต้องมารักนะคะเด็กซุ่กลับกับแม่ค่ะะอบคุณนะออชะมนี่ ฉันจะไม่กูัว่ายินดีหรอกนะเพราะวันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่วันก็ขอให้คิมโชคดีกับทางที่คิมเลือกก็แล้วกันขอบคุณนะสำหรับวันนี้อะ ในฝันหวันดูมีความสุขมากเลยนะตันนี้โลกความเป็นจริงหมันเป็นยังไงเหมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอ d r e a GL T-shirt มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ปป Shopee